สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Use Skript with LungJame ใน อี พี ที่สองนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเรื่องที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะกำหนดตัวแปรต่างๆ มาใช้เองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะกำหนดตัวแปรได้เนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้จักเลยก็คือ Expression ครับ อ่า Expression คืออะไรเนี่ยใน Skript ครับก็มีนะครับในหัวข้อ Expression อ่า Expression ก็คือส่วนที่เข้าใจยากที่สุดของ Skript นะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมตัวแปรต่างๆ ที่มีทั้งหมดในเกมครับ เช่นไอเทม ข้อมูลของบล็อก หรือแม้กระทั่งข้อมูลของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในเกมเนี่ย มันก็เป็น Expression เหมือนกันครับ หรือแม้กระทั่ง Event Value ที่เราเคยเขียนไปใน อี พี ก่อนเนี่ย ทั้งหมดก็คือ Expression ครับ ซึ่งเราสามารถดึงข้อมูลส่วนนี้มาใช้สร้างตัวแปรหรือว่าใช้ใน Event ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งทุก syntax เนี่ยจะมีตัว Expression เนี่ยผสมอยู่นั่นเอง อ่า หน้าตาเป็นยังไง อย่างในตัว Event นะครับ ก็มาที่ Event on Break ของเรากันดีกว่า ถ้าเราเขียน Event on Break แบบไม่มี Expression เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ on Break อ่า เนี่ย ถ้าเราเขียนแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าเราจะทุบบล็อกอะไร มันก็จะเกิด Event นี้ขึ้นทุกครั้งครับ เรามาลองดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้เวลาที่เราไปทุบบล็อกเนี่ย มันส่งตัว Event Block มาให้เราดูนะครับ send event block to player อ่า เวลาเราทุบบล็อกหญ้าปุ๊บ มันก็จะส่งเป็นบล็อกหญ้า เวลาเรามาทุบต้นหญ้า มันก็จะส่งเป็นต้นหญ้า อ่า เราทุบทรายอยู่ตรงแม่น้ำนี่ครับ มันก็จะส่งเป็นบล็อกทราย หรือแม้กระทั่งตัว sugar cane อ่า เราทุบปุ๊บ อ่า มันก็เป็น sugar cane ส่งมาให้เราดู เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะทุบบล็อกอะไร มันก็จะทำงานทันที แต่ว่าถ้าเราใส่ Expression ลงไปใน Event เนี่ย มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ on break of ชื่อบล็อกที่เราต้องการเขียน อ่า เราเป็น grass block เหมือนเดิมนะครับ อ่า on break of grass block ก็คือ expression เพราะว่าตัว grass block ก็คือ expression ที่เป็นชื่อตัวแปรของบล็อกในเกมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเวลามันอยู่ใน event มันก็จะเป็นแบบนี้ครับหน้าตา อ่า มาดูในตัว pattern การเขียนเห็นไหมครับ on break of grass block ของเราก็คือ item type หรือ block data ก็คือมันเป็น expression ชื่อบล็อกนั่นเองประมาณนี้นะครับ ต่อไปในตัว condition condition เนี่ย ถ้ามันไม่มี expression ผสมอยู่ด้วยมันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ เราไปดูที่ตัว condition holding ของเรากันนะครับ condition holding เนี่ย ปกติเราจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็น if player holding a stick อ่า ใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ในตัวอย่างที่สองมันเขียนไม่เหมือนกัน ตัวอย่างที่สองเนี่ยเขียนว่า victim isn't holding a sword of sharpness มันหมายความว่าอะไร หมายถึงคนที่ถูกโจมตีเนี่ย ไม่ได้ถือดาบ enchant sharpness อ่าแล้วทำไมมันเขียนไม่เหมือนกัน อ่ะ เรามาดู syntax กันนะครับ ถ้าเอาตามตัวอย่างเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงกับตัว syntax รูปแบบที่สองตัวนี้ อ่า มันก็จะเป็น living entity Is หรือ are holding item type ในมือนะครับ อ่า แล้วเวลาเราเขียนเนี่ย เราจะเราจะแทนค่ายังไงดี อ่ะ เรามาลองเขียนกัน ทีนี้ผมจะลองแทนค่าตัว living entity เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตอื่นในเกมดู แล้วก็ผมก็จะลองแทนค่าตัว item type เนี่ย เป็นสิ่งที่ living entity เนี่ย ถือเป็นยังไง อ่ะ มาลองเขียนกันก็ผมก็จะเขียนเป็น if นะครับ if อ่ะ ผมเตรียมไว้แล้วนะว่า ซอมบี้ ซอมบี้ อ่า ซอมบี้หายไปอีกแล้ว เราเขียน event on break แบบไม่มี expression เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ on break อ่า ถ้าเราเขียนแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าเราจะทุบบล็อกอะไร มันก็จะเกิด event นี้ขึ้นทุกครั้งครับ นี่หายไปแล้วโอเค สมมุติผมจะลองคลิกขวาที่ซอมบี้ แล้วก็ให้ส่งไอเทมที่อยู่ในมือของซอมบี้มานะครับเนี่ย ไอเทมที่อยู่ในมือ มามาลองเขียนกัน มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น on right click on zombie ถ้า อ่า ได้เวลาแทนค่าแล้ว ถ้า living entity living entity ก็คือผมจะแทนค่าเป็น event entity อ่า event entity คืออะไรยังจำกันได้ไหมครับ event entity ก็คือสิ่งที่ถูกกระทำใน event นี้ ถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ย มันก็คือซอมบี้นั่นเอง อ่า อ่า ผมไม่ได้อ๋อผมบอกว่าจะส่งนี่นะ อ่ะ ส่งนะครับ ส่ง event entity to to player อ่า ตัวสิ่ง อ่า ไอสิ่งนี้แปลว่าอะไรนะครับ อ่า entity to สิ่งเนี้ยหมายถึงสิ่งที่ตัว living entity กำลังถืออยู่ก็คือ to นะครับ อ่า เราสามารถเขียนได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น players to หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็น living entity นะครับ ในกรณีนี้นี่ผมเขียนเป็น event entity to ก็คือสิ่งที่ซอมบี้กำลังถืออยู่นั่นเองอ่ะ ลองดู อ่ะ พอเราเดินมาเราคลิกขวาปุ๊บ เห็นไหมครับ ซอมบี้กำลังถือดาบเหล็กอยู่ มันก็จะส่งเป็นดาบเหล็กมาให้เรา อ่า ประมาณนี้ครับ ก็คือการแทนค่าในตัวรูปแบบการเขียนนะครับ ต่อไปใน Effect นะครับ อ่า ใน Effect สุดท้ายแล้ว มันใช้งาน มันจะผสมอยู่ยังไงใน Effect นะครับ ทีนี้ผมจะลองเอาตัวนี้ อ่า Event Entity to ไปเป็น condition if Event Entity to is iron sword นะครับ อ่า ในตัว Effect มันจะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวอธิบายก่อนคร่าวๆ ก็คือใน Effect เนี่ย มันก็จะเหมือนกับ condition เลยครับ ก็คือถ้ามันไม่มีตัว Expression อยู่อ่ะ มันก็จะทำงานไม่ได้เลย เพราะว่าตัว Effect เนี่ย เราต้องกำหนดว่าเราจะเขียน Effect เนี่ยให้มันไปทำงานกับสิ่งไหนในเกมนะครับ เช่น อ่า ใน Effect Damage เนี่ย ใน Effect Damage ถ้าเราอ่าน syntax ดีๆ เนี่ย มันจะเขียนว่า damage living entity หรือ item type เป็นจำนวนตัวเลข อันนี้ก็จะเป็นหน่วยของค่าเสียหายครับ ก็คือถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตมันก็จะเป็นหัวใจ ตามด้วย with fake cost damage cost อันเนี้ยมันไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนเสริมนั่นเองนะครับ มาดูในตัวนี้ใน syntax เห็นตัว living entity กับ item type ไหมครับ อ่า ตรงนี้หมายถึงว่าไอตัว effect damage เนี่ย มันไม่ fix ว่าเราจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับสิ่งมีชีวิตได้อย่างเดียว เราสามารถสร้างความเสียหายให้กับไอเทมได้เหมือนกัน อ่า มันจะเป็นยังไง เรามาลองดูกันไหมครับ อ่า มาลองเขียนดูกัน ก็คือผมจะเขียนว่าเวลาเราคลิกขวาไปที่ซอมบี้ ถ้าซอมบี้เนี่ยกำลังถือดาบเหล็กอยู่ ให้มันทำ damage player ไม่ครับ เราจะไม่ใช้ เราจะใช้เป็นตัว expression item type ก็คือจำไม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ player to ก็คือสิ่งที่เราถืออยู่ เป็นจำนวน ห้า ลบหัวใจออกไป ลบ heart ออก อ่า มันหน้าตาโค้ดประมาณนี้นะครับ ก็คือคลิกขวาไปที่ซอมบี้ ถ้าซอมบี้กำลังถือดาบเหล็กอยู่ จะทำ damage ใส่ไอเทมที่ผู้เล่นถืออยู่เนี่ย ห้า หน่วย อ้าว แล้วเราลบ heart ออกไปทำไม เราลบ heart เนี่ย เพราะว่าตัวไอเทมเนี่ยมันไม่มีหัวใจครับ มันก็เหมือนกับเราให้ใจเขาไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่สนใจเราเลย <laughs>
Huh?
อ่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ก็คือ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราลบ heart ออกไปแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่มันจะไปทำความเสียหายแทนเนี่ย ก็คือค่าความคงทนของไอเทมนั่นเอง อ่า หน้าตามันจะเป็นยังไง อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ reload กัน ผมจะใช้เป็นขวาน ขวานเพชร อ่า เดินมาคลิกขวา ปึ๊บ เห็นไหมครับ หลอดเขียวๆเริ่มมาแล้ว อ่า พอเราคลิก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 นี่ครับ ค่าความคงทนเนี่ยมันเหลือแค่พันสี่แปดสิบเอ็ดจากหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ อ่า โอเคครับ สิ่งที่เราควรจะรู้กับ Expression เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Pixelar ด้วยนะครับ เพราะว่าในโปรเจกต์ Use Skript with LungJame ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ย ผมจะลงที่ช่อง Pixelar ทั้งหมดนะครับ ก็ฝากกดติดตามข้างล่างกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ